There's a spy creeping around here.
Everyone back to the base, partner.
เอาครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วงที่รอคอยทุกคนมาถึงแล้วครับ Saharan Spy ทุกคน มาก็มาจะมาเล่น Saharan Spy นะครับผมซึ่งเป็นเซตที่ผมแบบว่าเอาจริงว่าชอบมากเลย Saharan Spy บอกว่ามี your internal reward คือแบบว่า มันดีอะทุกคนคือแทงแล้วแบบ เราปลอมตัวแล้วไม่มีขึ้น kill feed แล้วฝั่งนั้นเขาไม่รู้ด้วยครับโอเคก็เราอยู่ใน map Odyssey นะครับผม โอเค payload สีแดงด้วยมาเฮ้ยจะเริ่มละ มาครับทุกคน กูรักแกฟัน มาดูว่าจะเป็นไงนะครับโอ้โห sniper อย่างนี้คุณเสร็จแล้วล่ะบอกเลยว่าคุณเสร็จ บอกเลยว่าคุณ โอ้โห my god thank god นี่เซิร์ฟสิงคโปร์นี่หว่าโอ้โหดีนะ thank god ดูว่าฮ่องกง โอเค เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เห็น sniper 500 ล้านคน โอ้ยเหลือเชื่อ โอเคด้าโอ้ การเร็วเพื่อน ช่วงนี้หูผมด้านซ้ายไม่รู้เป็นไรเหมือนหูอื้อ โอเคโอ้โหเยอะมาก ตรงนี้เยอะมาก ทำไมถึงเยอะขนาดนี้ ขอ รัวๆขอรัวๆ ขอรัวๆขอรัวๆ โอ้โห ได้3 คน โอ้โหแล้วคะแนน เพื่อนสังเกตคะแนน เพื่อนช่วยด้วย ขาหรือเพื่อน no spy <laughs> พลาดได้ยังไง โอ้แย่ละ ทำไงดีวะเนี่ยต้องแบกจะจัดโอ้โหจะแบกด้วย spy นะ ไม่น่ารอดครับ ผมว่าแคปนี้เป็นของเขา โอเค ทำไมไพโลเขาทำอย่างนี้ อย่า โอ้โหอย่างไกลเลยขอบคุณมากโอเค ยาโอเคบัมอีกผมน่าจะใช้นาฬิกาปกติโอเคผมขอเปลี่ยนเป็นนาฬิกาปกตินะครับ เฮ้ยมี teleport ตรงนี้ โอเคสวยสวยแต่ก็ยังมีคนเดินมานะ เฮ้ยเสียงจากไหนวะโอ้โห อย่าบอกนะว่าต้อง ไม่เอานะ อย่าขอร้อง โอเค ผม move ยัง move แล้ว โอ้ย ขอร้องขอให้โอ้โหถ้า sniper คนนี้ทำไมครับ ไปเถอะขอร้องโอเค teleport โอเคขอ zap โอ้โห รู้สึกว่าโอ้โหช่วยด้วย no ค่อนข้างจะลำบากมากครับ <laughs> ทีมเรารู้สึกว่าไม่ค่อย balance ครับ ฝั่งนั้นเขารู้สึกมีคนเล่น น่าจะดีกว่า แย่ spy ไม่น่าจะ คนนี้เขามีหูฟังแน่เลยวะ เอาละทอนก็เสร็จทอนก็เสร็จ ทอนก็เสร็จโอเค ทอนก็เสร็จโอ้ยสวยสวยสวย สวยโอเค รัวรัวรัว สวยสวยโอ้โห no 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 โอ้โหเกือบเกือบเกือบ โอเคครับคะแนนเราพุ่งโดดจัด <laughs> แย่ไปต่อครับไปต่อ อย่ายิงมั่วนะโอเคไม่ โอ้โห sniper no ไปกันต่อครับ มาดูว่าเราจะสามารถ push ได้เปล่านะ ค่อนข้างจะลำบากมาก โอเค โอ้โห ไฮโลไปเหอะโอเคขอบคุณ ไฮโลโคตรเอาจริงดิโอเคขอบคุณมากไปเหอะไปเหอะ ฝั่งนั้น เพส ขอร้องขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอเค ไม่มีอะไรทางนั้นแหละ โอเคสวยสวยสวย spy ไม่มีอะไรทางนั้น sniper ไม่มีอะไรทางนั้น อย่า โอ้โหลำบากมาก <laughs> ค่อนข้างจะแย่มากๆครับทุกคน คือคะแนนผมโดดขนาดนี้เลยเหรอ แย่แต่ไม่เป็นไรครับ เรา บ่นไปก็เท่านั้นครับ โอเค ไปข้างหลังต่ออย่ายิงมั่วนะเพื่อนโอเคมีอะไรโอ้โหหายไปต่อหน้า ขอร้อง no โอ้โห เฮ้ยสเกลโอเคโอ้ heavy heavy โอ้โหผมพลาดในเงาเมื่อกี้ ปัดมั่วเลยโอเค ครั้งนี้แหละผมขอไม่เอา โอ้โหเขาหันหลังมาตลอดเลยอะ spy ก็มีแค่ผมคนเดียวนะ คือฝั่งนั้นเขาเล็งผมยังรุนแรงแล้วน่าจะแบบ เอ้ยดูก่อนดูก่อน teleport นี้จะ work ป่ะวะโอเค work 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 ขอบคุณมาก มา หัวละ เหลือจะเชื่อ oh my god โอ้ย เมื่อกี้เห็น Pyro กี่คนวะ3 คนตรงรถ ทีมเราเล่น Pyro 500 ล้านคนได้ไหม ดูดิ โอ้ โหเกือบโอ้โหเกือบอย่าขอร้องขอร้องอย่าโอเค ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ my god โดนโอเคมีอะไรทางนั้นนะเพื่อน ขอมาเยี่ยมเฉยๆ โอ้ยโอ้ my god เฟสแตปได้ สวย เดี๋ยวเราก็ไปก่อนละคือ <laughs> แต่เราจะแพ้แล้วอ่ะทุกคน มันเร็วมาก เฮ้ยอย่าโอ้โหท้อนนานท้อนนานขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห ขอบคุณ โอเคโอ้โห65ขอร้องเถอะ 65แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากอะแบบว่า โอเค sniper คนนี้ไม่น่ามีหูฟังครับ ไม่น่ามีหูฟัง คนที่ยิงแล้วก็หันมาใช่ปะโอเคว่าละเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปก่อนนะครับตอนนี้เขา paranoid ขั้นสุดขีด โอเคสวย สวย โอ้ my god let's go โอ้โห โดนทิกแสบไปครับ สวยสวยโอเคมีกำลังใจหน่อยเฮ้ยเมื่อกี้ผมบัม เมื่อกี้ค่อนข้างจะดีเลยอ่ะโอ้โหโอ้ย เดดลิงเดดลิง ตรงนี้ไม่น่า โอเค อุ้ยโอ้โหยังได้ โอ้ my god เอาจริงว่าถ้าแพ้ผมก็ ยังไงก็ได้ทุกคนเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยแบบ ทำทุกอย่างโอ้ยขอบคุณ sniper คนนี้ no เราแพ้เราทุกคน no โอ้โห ไม่เป็นไรครับเอา map ใหม่ครับ มาครับโอเคครับทุกคนมาเราอยู่ map 2นะครับผม map Emerge Payload เหมือนเดิมครับ ขอให้ทีมนี้ดีหรือเปล่า น่าจะสูสีอยู่ทุกคน โอเคเดี๋ยว อุ้ย อยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย โอเคตรงนี้น่าจะ work ครับ เรารอตรงนี้ครับ โอเค ออกมาออกมาออกมา ไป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  พอใจนี่เปล่าวะ โอเคไม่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  โอเคสวยสวยสวย สวย สวยสวยสวย สวยโอเคขอบคุณ no engineer คอ โอ้โห ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปได้ป่ะ ตรงนี้อุ้ย engineer โอ้โห กระโดดไกลเลยเมื่อกี้เหยียบหัวโอเคตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่โคตร OP ครับ มุมที่โคตร OP โคตร OP หันมาหันมาสวยสวยสวย ขอร้องขอร้องโอเค หมอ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  โอ้โหเกือบแล้วเกือบ ได้แล้วไปไปไปผมใช้นาฬิกาอะไรคอยเคนเทเกอร์เปลี่ยนกัน โหตรงนี้เยอะมาก มี sentry เปล่า อย่าเพิ่งมี sentry อย่าเพิ่งมี sentry อะไรทั้งนั้นโอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว engineer คอไมคอเอเค โอเค ขอคุณ no รู้ผมคิดว่าเขาไม่รู้ โอเคเราไปเล่นไกลๆดีกว่า ไปเล่นไกลๆโอ้โหอย่ายิงโดนนะโอเค กลัวโดนลูกหลงว่ะ โอเค จริงๆเนี่ยคนนี้เขา ไม่รู้ว่าจะทำไม่อยู่ๆเขาหันมา what โอ้โห ตอนนี้เขาตามแบบ500 ล้านคน โอเค โอเค เลือดโลกันหมดเลยนะ เอาจริงดิ โอ้ my god นี่ครั้งนี้แบบว่า อยู่ไม่ยาวเลยอะทุกคนแบบฆ่าได้แป๊บหนึ่งแล้วเราตายอะ แย่เลย Dispenser เวล1โอเค ขอร้องอย่าหันมานะ engineer ยิ่งเพี้ยนอยู่โอ้โห โอ้ยจังหวะนรกจัด จังหวะนรกจัดโอเคโดน เยอะอย่า ตามมาอีกโอ้โหขอร้องเหอะ ตามมา ตามไม่สุด โอเค โอเคครับ โอเคขอบคุณมาก โอ้โหดูดิ ทำไมไม่ต้องตามด้วยอ่ะ อย่าหันมา โอ้ my god โอ้โหแล้วแมปอย่าบอกนะว่า sniper เขาเห็น อีก โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอเคไปก่อนละโอเครอตาย <laughs> ขอให้อยู่ยาวๆไม่ตายก็ดีโอ้ ไปครับ จะเอ spy เขาตามมาแน่เลยเขาตามผมชัวร์ spy คนนี้ <laughs> ผมเขาตามผมชัวร์ โอเคไม่ตามดี โอ้ยอย่าเด้อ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  อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อ โอเคเกือบ โอเค สวยสวยสวยครับตอนนี้เราเริ่ม กลับมาทรงตัวได้เหมือนเดิม ฝั่งนั้นเขามี teleport ดีดีดีโอ้โห น่ายิงโอ้ย ใครมาวะเนี่ยใครตายเฉยเลยโอเคโอเคโอเค สวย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 ขอบคุณครับขอบคุณ Engineer ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่อยากเป็น heavy เลยอะ ไม่อยากปลอมเป็น heavy เดินช้ามาก โอเคตรงนี้น่าจะ โอเค ไปไปไป ไม่มีอะไรทางนั้น โอเคขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแทน อย่า no โอเค40วิครับ นี่แหละครับดีมากทีมกันได้ดี ให้มันได้อย่างงี้ดิเพื่อน คือ <laughs> แล้วน้ำชี้โอ้โห spy ไม่เดินด้วยเอาไง ไปข้างหลังไปข้างหลังโอ้ยจะหมดแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหหมดพอดีอย่าเพิ่งเห็นอะไรนะเห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้โห Uber พอดี ขอบคุณขอบคุณ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ต้องมาช่วยละ ช่วยอย่างรุนแรงโอ้โหขอร้องไพโล โอเคสวยงามสวยงามสวยงาม มี sentry scout โอ้ยสวยโอ้โหหมอตกตายด้วย sentry ระวังเพื่อน โอเค let's go โอ้ในที่สุดโอเคครับ โอ้ย spy ทุกคนซาลันโอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับโคตรเหนื่อยเลยทุกคน โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย